ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมเรียกว่าหน้ายิ้มแล้วกัน คือแมปเนี้ยมันจะมี คือฝั่ง ผู้เล่นธรรมดาอย่างผมเนี่ย แล้วก็ฝั่งคนหน้ายิ้ม คนหน้ายิ้มจะเป็นชื่อสีแดง มันไม่สามารถถูกอันนี้ได้ ถูกสีส้มนี้ได้ แล้วพวกเราเนี่ยจะฆ่าไอ้หน้ายิ้ม และไอ้การที่จะเป็นหน้ายิ้มเนี่ย เราต้องถูกสีขาวนี่ หรือไม่ก็ไอ้พวกหน้ายิ้มมันจับเราไปจูนสีขาวเนี่ย นู่น หน้ายิ้มอยู่ข้างหน้าผม หน้ายิ้มสามารถถูกสีขาวได้ โอ้ไม่ ผมกลายเป็นหน้ายิ้มแล้ว แล้วหน้ายิ้มจะชื่อสีแดงทุกคน คือหน้ายิ้มสามารถลากคนมาตรงนี้ได้ ซึ่งผมชอบไอ้พวกที่ไม่ใช่หน้ายิ้มมากกว่า มันสนุกดี แล้วมัน นี่ แล้วถ้าเราอยู่ไปนานๆ มันจะมีภัยพิบัติทุกคน ภัยพิบัติให้เราหนี โดยเราต้องไปอยู่ในหลุม ในแบบ ไปไหนนะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลุมนั้น ทุกคน ทุกคน ภัยพิบัติมาแล้ว ผมต้องเข้าไปในหลุม มันมีสองหลุมทุกคน เข้าในหลุมแป๊บ นี่ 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 หลุมนี้ด้วย หลุมนี้ หลุมนี้ หลุมนี้คือหลุมอันที่สอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันหนึ่ง รอแป๊บ รอให้ภัยพิบัติไป อ๋อ นี่ อ๋อ ตรงนี้ไม่โดนทุกคน ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้ไม่โดน เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลุมสอง หลุมสองมันจะอยู่ที่ฐานของนั่น ฐานของผู้รอดชีวิต นี่หลุมสอง นี่คือหลุมสอง หลุมปลอดภัย หลุมสอง ถ้าเราสามารถไปเอาไม้เบสบอลตรงนี้ได้ ตอนนี้ผมก็เลเวล 2 แล้ว ห้ามถูกสีขาวนะทุกคน ไม่งั้นเราจะกลายเป็นพวกนั้น แล้วเราก็จะโดนตามล่า เฮ้ย เกือบ โอ้โห เกือบลืมแล้วว่าตัวเองไม่ใช่หน้ายิ้ม เกือบ เฮ้ย อันนี้ง่าย ดากัว แล้วมันก็จะมีดาบดากัว อะจึ๊ก อะจึ๊ก อุ้ย อุ้ย ก็รอพวกนั้นก็จะมา อะไร ทำอะไร เดี๋ยวผมไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นดีกว่า ผมหาชื่อผู้หญิงคนนี้แป๊บ แล้วขอเป็นเพื่อน เห็นเขาอยู่มานานแล้ว ตอนนั้นผมเล่นไปทีนึงแล้วก็ออก ตอนที่เล่นไปทีนึง ผมเจอผู้หญิงคนเนี้ย แต่พอเข้ามาอีกที ผมก็เจอเขาอีก เขายังไม่ออกเลย แปลกนะ เขายังไม่ออก สวัสดีเธอ เฮ้ย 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 อย่า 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 ทุกคน อย่า มันจับเราได้ แค่กดคลิกขวา เฮ้ย กลับฐานดีกว่า เดี๋ยวผมต้องเล่าต่อ เล่าต่อแล้วจะเล่าอะไรวะ เฮ้ย อ้อ เออ นี่ เดี๋ยว เห็นทางขวาไหมทุกคน ทางขวา เออ มันจะมีเหรียญกับเลเวล แล้วก็นี่ตรงราคา เราสามารถซื้อได้ ที่เราสามารถซื้อพวกนี้ได้ แต่ตอนนี้เราใช้ได้แค่ไม้กระบองกับขวด นี่ วู ป้อมยาม ยาม ทุกคน ยาม ยาม เฮ้ย คาตานะน่าจะใช้ดี เดี๋ยวถ้าเงิน 1,000 เมื่อไหร่ซื้อคาตานะ ถ้าเราตีมันเราจะได้นั่นด้วย อ้า เอ้ย เออ อู้หู เกือบ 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 ต้องเฝ้าตรงนี้ไว้ทุกคน ไม่ให้มา มันไม่สามารถถูกตรงนี้ได้ แต่พวกเราสามารถถูกได้ โอ้โห อุ้ย อุ้ย อะจุ๊บ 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 เฮ้ย อ้า นี่ อ้าว ทำไมมันไม่คูลดาวน์ อุ้ย มันไปแล้ว อ้าว ทำไมมันไม่คูลดาวน์อะ ปกติมันคูลดาวน์อยู่ทุกคน เอ้า ไม่เป็นไร ไม่คูลดาวน์ก็ดีแล้ว จะได้ตีได้รัวๆ เอาคูลดาวน์ เฝ้าไว้ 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 เดี๋ยวผมไปเฝ้าข้างบน จะได้ลงไปกระทืบมัน พอมันมาจะได้ลงไปกระทืบมัน เอ้า สวัสดีเพื่อน โอ้โห ช่วยเหลือ ว้าย มันมา มันมา ว้า เฮ้ย ผมไปแล้ว ระวังมันจับเรา อันนี้ภัยพิบัติยังไม่มาทุกคน ใจเย็น ใจเย็น ผมรู้ว่าทุกคนใจร้อน เฮ้ย มันจะไปตรงขาวๆ ทุกคน ต้องรีบต้านมัน เฮ้ย ไปเลย รีบไปเก็บมัน รีบไปเก็บมัน โอ้ มาแล้ว ไม่ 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 มันจับเพื่อนเราไป มา เหมือนซอมบี้อะทุกคน อย่า ไอ้ อย่าไปทางนั้น โอ้ย อย่าไปทางนั้น ไอ้ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห
<laughs>
แต่ว่าจับนานๆ มันก็เป็นได้ จับมัน จับมัน ผมตาย นี่ แล้วก็จะมา ใครจะโง่ไป เกมนี้ถ้าเล่นนานๆ มันจะรู้สึกสนุก เอ้ย โอ้โห พลาด จะผ่านแล้ว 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 แล้วก็จะจบคลิปแล้ว เอ๊ะ ตัวนี้เป็น อ๋อ ไม่ได้แล้ว เรา ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไอ้ยะปัด เออ ใช่ มันปืน เวลาพวกนั้นพูดมันจะเป็นสีแดงนะทุกคน แบบพิมพ์อะไรมันจะเป็นสีแดง อ๋อ สวัสดีเพื่อน นี่เพื่อนผม นี่เพื่อนผม นี่ เพื่อนนานละ สวัสดี สวัสดีนาย นายเข้ามาตามเราเหรอ เอาล่ะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไป บ๊ายบาย